คุยคำยังไง ลาบเป็ด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่านะครับ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินง่ายๆครับ แลงๆนะครับ บ่มีเวลาเฮ็ดกินเองครับ มื้อนี้ไปซื้อเข้ามา ลาบเป็ดครับ เนาะ แล้วก็ต้มแซ่บนะครับ ต้มเล้งนะครับ ต้มเล้งแซ่บนะครับ โอ้ บอกเลยว่าสองเมนูนี้เข้ากันครับเนาะ ก็พร้อมกับนี่ครับ กระเทียมโทนนะครับ เทียมโทนบักแตงนะครับ ผักนานาชนิดครับ พริกทอดนะครับ ใบมะกรูด โหระพา มะระ กะหล่ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิตบท้ายด้วยมะระนะครับ จักสองไม้เนี่ยเนาะ โอเคนะครับพี่น้อง พร้อมข้าวเหนียวหนึ่งกระติบครับ เดี๋ยวมาเริ่มกินไปพร้อมกัน ก่อนที่รับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนาะ น้องใหม่นะครับเนาะ น้องใหม่เพิ่งจะหัดเฮ็ดคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ เพื่อกำลังใจ เพื่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สิลงคลิปซุมื้อนะครับ ซุมื้อนี้นะครับเนาะ ก็สิพยายามลงคลิปให้ได้ทุกมื้อนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ อ่ะ พี่น้องมา จ้ำลาบเป็ดแซ่บๆ ตอนแรกว่าสิสั่งอ่ำนะครับ บ่มีเนาะ สองอย่างรวมกัน 100 กว่าบาท <laughs> ได้ส่ำนี้แหละครับ โอ้ เป็ดแพง สงสัยเป็ดสิหายากครับ มาพี่น้องมา คุยคำยังไง ลาบเป็ด ต้มมันฮ้อน พอได้ลองคอครับ ตอนแรกว่าสิสั่งแต่ลาบเป็ดแค่นั้น ก็พอแนวมีแนวลองคอนะครับนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ ไป โอ้ แซ่บอยู่เด้อล่ะเนาะ เขาเฮ็ดแซ่บ ลาบหยังวะ ลาบร้อยเอ็ดครับ แซ่บอยู่ครับ เขาทางเขา ร้านเดียวกันนะครับ สองอย่าง ลองมา เปื่อยดีพี่น้อง จะทานครับ บรรยากาศค่ำๆครับ อันนี้ก็สิน่าจะประมาณเกือบ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย กินเดึกครับ เลิกงานมา มีเวลาเฮ็ด ใบมะกรูดครับ ฟ้าวหลาย หิวหลาย พี่น้องเอ้ย พันกินข้าวแต่เที่ยงพุ้นเด้ ฟ้าวหลายบัดนี้ หิวแฮง แซ่บครับ แซ่บ ร้านนี้ลาบแซ่บเว้ย บ่ได้กินลาบเป็ดแซ่บๆแบบนี้มาโดนนะพี่น้อง เมนูง่ายๆ บ้านๆ แต่ว่าก็รสชาติภัตตาคาร หมูมวนกรุบเลยพี่น้อง ต้มแซ่บกับเปื่อยเปื่อย ต้มแซ่บเล้งนะครับ ต้มเล้งแซ่บนะครับ โอ้ พริกขี้หนู คักเดือดเนี่ย มาตรฐาน น้องเอ้ย โอ้ บักพริกทอด ใบมะกรูดทอด เข้ากันครับ ตั๊กแตน เพิ่น ตั๊กแตนทอด <laughs> คำเข้ายังไง พอดีอิ่มครับ ลาบถุงหนึ่ง 60 บาทครับ ต้มแซ่บ 50 บาท ข้าวเหนียว 20 พอดีอิ่มครับ พี่น้องมา คันมันอยู่แถวบ้านนี่ สิกินใส่ดอกนะครับ ดอกดาหลาก็แซ่บเด้อครับเนาะ ดอกดาหลาเนาะ เข้ากันคือกัน ดอกดาหลาสีชมพูชมพูครับ คล้ายต้นข่าใหญ่ๆจักหน่อย โอ้ นั่นแซ่บครับ เข้ากัน ออกส้มๆมันๆ พี่น้อง ม้างกระดูก ออกไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย ติดพายุฝน แทะดูก โอ้ ข้าวเหนียวก็สิเบิดติ๊บอีกแล้ว โอ้ คัก <laughs> มาตรฐาน คำใหญ่ๆ เสียงตำกันแป๊กแป๊กแป๊ก นะพี่น้อง บัดนี้ ม่วนใจมันจบเลยเด้อบัดนี้ เผ็ดกระเทียม ของแท้เลยครับ กระเทียมโทน นะ ม้วนใส่ เอาให้เกลี้ยง ฟาดเรียบ เอาให้เรียบครับ โอเคพี่น้อง เหลือแต่ดูกแล้วนะ ยังไม่จบนะครับ ตบท้าย หม่าล่าเผ็ดๆ จบครับ จบของแท้ โอ้ จบไปแล้วครับ เมนูง่ายๆนะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเวลาเฮ็ด ซื้อกินไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวว่างๆสิมาเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องกิน เดี๋ยวมาเจอสูตรเก่งกาจก็แซ่บไปอีกแบบนะครับนะ โอเคครับ มื้อนี้กันคือเก่าครับ คันมักคันชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆออกมาได้ด้วยครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผลตอบรับอาจสิบ่ค่อยดีปานใด ก็เป็นมือใหม่ครับ ฝากเลยเด้อครับ มีหยังก็คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพร้อมสิแก้ไขผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะ อยากให้กินหยังก็คอมเมนต์ได้คือกันนะครับ มาคุยกันหลายๆนะครับ คอมเมนต์กันมาหลายๆ ขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ